สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับ วันนี้มาพบอีกแล้วครับ กับช่องของผมครับ ช่องนายพเนจรนอนกินเที่ยวครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไปกราบไหว้พระมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัยชเวดากองจำลองแห่งเมืองลี้จังหวัดลำพูนกันครับเรียนเชิญเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ติดตามผมไปกราบไหว้อย่างพระบรมธาตุได้ครับ ก่อนไปติดตามรับชม ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน กรุณากด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดรูปหัวใจให้กับผมด้วย ซึ่งจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งนี้และครั้งต่อๆไปครับ วัดมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัยชเวดากองจำลองแห่งเมืองลี้ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านชุมชน พระบาทห้วยต้ม ตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน โดยสร้างจากแรงศรัทธาของชาวปากยอในชุมชน ภายใต้การนำของครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนา นักบุญแห่งเมืองลำพูนครับ เท่าที่จำความได้เล่าสืบต่อกันมา อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ได้รับสมญานามว่าเป็นเมืองแห่งนักบุญของลานนาไทย เนื่องจากเป็นที่ถิ่นที่อยู่ของพระอาจารย์สามครูบา คือครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทย ครูบาขาวปี และที่ลืมไม่ได้ครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนา หรือครูบาวง แห่งวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน พระมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัยชเวดากองจำลอง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน เป็นเจดีย์ธาตุขนาดใหญ่สีทองอลามที่ตั้งตระหง่านอยู่ในชุมชนพระบาทห้วยต้ม โดยสร้างจากแรงศรัทธาของชาวปากยอในชุมชนภายใต้การนำของครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนา พระมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัย ก่อสร้างขึ้นเมื่อปี พศสองพันห้ ห้าร้อยสามสิบแปด โดยการนำของครูบา ชัยวงศาพัฒนาหรือครูบาวง ภายใต้การสร้าง มีแนวคิด จากการจำลองแบบ พระมหาธาตุมาจาก มหาธาตุเจดีย์ชเวดากองจากประเทศพม่า เป็นเจดีย์องค์ใหญ่ อยู่ตรงกลาง และล้อมรอบด้วยเจดีย์เล็กๆ จำนวนมากว่ากันว่า เป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีมะเมียอีกด้วย ลักษณะมหาเจดีย์ศรีเวียงชัย ใหญ่ ทรงระฆังคว่ำ สูงประมาณเจ็ดสิบเมตร และมีเจดีย์เล็กๆล้อมรอบอีกสี่สิบแปดองค์ บัวยอดฉัตรของเจดีย์องค์ประธานนั้น เป็นทองคำบริสุทธิ์หนักถึงยี่สิบห้ากิโลกรัม และเนื่องจากชุมชนพระบาทห้วยต้มนั้น พื้นดินส่วนใหญ่เป็นหินศิลาแลงเป็นผลให้ตัวองค์เจดีย์นั้น ก่อสร้างจากศิลาแลงในชุมชนนั่นเอง การสร้าง ก่อสร้างขึ้นมาจากแรงศรัทธาของชุมชนภายในพระบาทห้วยต้ม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักศีลนักบุญ ท่านใด สนใจที่จะมากราบไหว้บูชายังพระธาตุชเวดากองจำลองหรือพระธาตุ เจดีย์ศรีเวียงชัยแห่งพระบาทห้วยต้มแล้วเรียนเชิญได้ครับ ทางวัด จะเปิดให้ท่านเข้ากราบไหว้บูชา ตลอดทั้งวันครับ เดินทางมาได้ เดินทางสะดวกครับ จากลำพูนมาก็ร้อยกว่าโลครับก็ไม่ไกลครับขับรถไม่ถึงชั่วโมงก็เดินทางถึง มหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัยชเวดากองจำลอง แห่งอำเภอลี้จังหวัดลำพูนครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปและคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม